ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับในเบรกนี้เดี๋ยวคุณได้รู้แน่นอนกับสิ่งที่ผมเกริ่นเอาไว้ในเบรกที่แล้วครับกับห้าสอ
ใช่แล้ว
ฝั่งแมนเนี่ยจะเป็นห้าสอที่อาจจะสนุกสนานหน่อย
อือฮึ
มีความน่ารักเล็กน้อย
อือฮึ
หยิกแกมหยอก
ค่ะ
กระแทกเล็กๆไม่หนักเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แต่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแบบว่าสวยงามผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ใช
เบ
จะเอาห้า
่
า
สอไหนก่อนว่า
อืม
คนละห้าสอ
ๆขอเป็นเอ่อห้าสอเบาๆก่อนละกันนะคะ
เอาห้าสอเบาๆนะพี่ใหม่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะห้าสอนี่คือมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สาวแรกนะคะสาวสาวสวยค่ะ โอเค ปีใหม่ปีใหม่ให้ผ่านแล้วในใจตั้งนานแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะผ่านหรือยังคะ ฮะอะไรนะผ่านไม่ได้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะผ่านค่ะ
หรือครับผมของเยอะมากครับสอรู้สดเห็นผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่บอกสอรู้สดเห็นเนี่ยนะฮะมันจะเพลินมากโห ล่มเยอะมาก มีเสื้อกันฝนไหมครับไหนเสื้อกันฝนครับ
นี่ไง
อืม
อืม
นี่คือเสื้อกันฝนนะครับผมในห้องของบิวเนี่ยนะครับ
ถุงดำเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ต้องอยู่กับทุกครัวเรือนเป็นแน่นอนอยู่แล้ว เก๋ไหมคะ เสื้อกันฝนตัวนี้บิวตั้งมาเลยค่ะว่าพี่แมนบังคับ เสื้อกันฝนพี่แมนบังคับค่ะ
ผ่านครับ
สอต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะสอสะอาดค่ะจะเอเขาฝั่งนี้หน่อย ตรงนี้เขาว่ามันเป็นมุมที่ดูเรียบร้อยนะคะน่าจะสะอาดแต่เขาต้องพิสูจน์ พิสูจน์ก่อนคุณผู้ชมค่ะ
พิสูจน์อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าคือเสื้อเรามันสีขาวใช่ปะถ้าเกิดว่าคุณไม่สกปถ้าไม่สะอาดจริงนี่เลอะเลอะเลอะแล้วก็จะถอดไปให้โปรดิวซักอะไรอย่างนี้กล้าให้พิสูจน์ขนาดนี้แสดงว่ามั่นใจมากนะคะว่าสะอาดไหนดูดูหรอ เลอะป้าเลอะป้า
เลอะไหมคะ ไม่เลยเนาะ
คุณผู้ชมค่ะก็สะอาดนะคะมันไม่มีงั้นพี่ใหม่ให้สะอาดไปเลยดีกว่าค่ะผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สอต่อมาครับคุณผู้ชมครับคือสอเสียงนั่นเองห้องนี้มีเสียงบ่อยไหมฮะ
อืม
อืม
อยากจะบอกว่าห้องบิวไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ห้องข้างๆเนี่ยแบบดังมากค่ะ เคยฟังนี่เป้า
อุ้ยซาวแท็กด้วยเหรอ
อะไรนะคันหูยา
เออไปเก็บไปเก็บมาไล่ฟังหน่อยไล่ฟังหน่อยเสียงข้างเลย
ก็คือว่าบิวก็นอนใช่ไหมบิวก็นอนอยู่อย่างนี้
เออเอามาใกล้ๆครับเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงบิวครับ
บิวก็นอนนอนเออตรงนี้หัวหัวก็แบบเออนอนดูทีวีอย่างเงี้ย
ครับผม เออ เออ
บิวก็ เออ เออ
จริงเหรอตรงไหนจากฝั่งนี้เหรอ
คือใช่คือว่าหัวนอนมันชนกันอะไรอย่างนี้ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ มีเสียงเตียงกึ้งกั้งกึ้งกั้งไหม
เตียงที่นี่แข็งแรงนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นซาวแท็กอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ยังไงซาวแท็กสมมติคือไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทย
เออ
เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
ไอ้ยะ
ข้างๆห้อง
ไอ้ยะยังไงลอง
เขาต้องมีของเล่นเยอะแน่เลยอะว่างๆต้องไปยืมบ้างเลยเนาะ
ไอ้ยา ปกติแล้วเนี่ยนะครับบิวเขาบอกว่าบิวอยากได้แบบ combo set นะฮะแต่ถ้าเกิดฟังแบบนี้แล้วปุ๊บอยากได้ Happy Meal ครับผมพอชุด Happy Meal เนี่ยจะมีของเล่นด้วยฉะนั้นเขาร้องไงนะ
ตรงนี้นี่คือครีมทั้งหลายเลยทั้งหมด
ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ของตัวเองเลยใช่ปะ
ครีมตั้งแต่แบบ cleansing ทานเช็ดหน้าเครื่องสำอางครีมทาผิว
อืม
ทุกๆอย่างที่เป็น skin ผิวบิวจะเอาไว้ในห้องน้ำหมดเลย คือบิวจะใช้ครีมที่แบบมีส่วนผสมของครีมกันแดดเพราะว่าเราไม่ใช่คนขาว
อือหือ อืม
และเราก็ไม่ใช่คนคล้ำมากเพราะฉะนั้นคือบิวไม่ได้ชอบผิวขาวมากบิวก็จะชอบผิวแบบออกแทนๆแบบ
อือหือ ค่ะ
แต่ก็ขอเนียนนิดนึงเพราะฉะนั้นคือเวลา ออกแดดหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ อะไรอย่างนี้เราก็จะทำให้ผิวเราของเรานะคะเนียนนุ่มไปด้วย
อืม ใช่แล้ว
สาวๆคนไหนนะคะที่ตอนนี้ก็คือแดดเมืองไทยแรงมากนะคะก็ยังไงก็ออกจากบ้านก็อย่าลืมทาครีมมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ด้วยนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วพี่ใหม่อยากจะทามากเลยนะคะงั้นตอนนี้ใหม่ให้ผ่านไปเลยดีกว่านะคะ ผ่านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันยังไม่เนียนนะคะช่วยค่ะ
สอต่อมาครับคุณผู้ชมสอแสบครับผมสอแสบนี่นะเฮ้ยนี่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 เข็มเข็มเข็มแสบไหมแสบแสบไหมรู้คิดว่าแสบไหม
ลองจิ้มดูไหมคะ
นั่นไงครับที่อยากจะบอกครับแต่จิ้มไปเนี่ยฮะคงไม่แสบครับผมนะฮะคงอุ้ย
เขาคงไม่รู้สึก
โอ้ยโอ้ย
ดอเหรอ
ลึกลึกไปป่ะโอ้โหฝังซะลึกเลยไม่ทะลุมา
อุ้ยอุ้ยตั้งใจอ่ะขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกครับบิวทำพี่ไม่ว่าครับถ้าเกิดเป็นพี่ปอทำผมกระทืบครับผม โอ้เน่เน่สอแสบครับไอ้ยะไอ้ยะไม่ธรรมดาครับผู้ชมครับเน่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 โอ้ยไม่ได้อันเดียวด้วยฮะผู้ชมครับมีสองสำรับครับผม ไว้ทำไมสองสำรับครับ
ก็อีกสำหรับหนึ่งเอาไว้บันเทิงกับเพื่อนฝูงค่ะ
อีกสำรับหนึ่งอ่ะ
อีกสำหรับหนึ่งก็เอาไว้ตรวจดวงชะตาชีวิตตัวเองอะไรอย่างนี้
นึกว่าสำรับแรกนี่ทานตอนเช้าสองนี่ตอนเย็น
แล้วมือ
มัน
แล้วมือแล้วมือเที่ยงค่ะ
อะไรนะ ทานกับพี่ครับผม
อุ้ยจ้า
ไอ้ยา อย่าเคิร์มมาสิครับแต่ว่าสองนี้ผ่านฮะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสอนต่อไปสอนสร้างสรรค์ของปีใหม่นะคะสอนนี้นะคะปีใหม่ให้มุมนี้ไปเลยดีกว่าอยากถามตัวเองหน่อยว่าคิดอะไรอยู่ตอนซื้อผ้าปูที่นอนแล้วก็หมอนพวกนี้สีนี้แบบโอ้โหน่า
คือแบบ น่านอนมาก
ใช่ <laughs> ลูกเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะกิ้ง เขาอยากจะลงไปกิ้งมากเลยตัวเองตัวเองคิดยังไงหรอ
คือแบบว่าบิวเป็นคนชอบสีสัน
อืม
ใช่เป็นคนที่แบบเวลาใส่เสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบอะไรที่มันมีสีสันฉูดฉาดการที่ว่าเราเลือกผ้าปูที่นอนสีนี้
อืม
เหมือนสีลูกกวาดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำงานกลับมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันน่านอนอ่ะมันอยากนอนแล้วมันมีความรู้สึกแบบ
ค่ะ
มันเคลิ้มมากค่ะ
แล้วปีใหม่ฟังบิวปีใหม่ก็เคิมแล้วเนี่ยอยากจะนอนงั้นปีใหม่ให้สอนนี้ตัวเองผ่านไปเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่คือสอสยิวเกี้ยวครับบิว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน feel เล็กน้อยครับ ให้น้องบิวอี้ present แบบสยิวเกี้ยวให้ฟังหน่อยครับกับเสื้อตัวนี้
สำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่มีอกบึ้มๆนะคะ ก็สามารถใส่เสื้อตัวนี้จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตรงช่วงหน้านี่นะคะ จะเว้าให้เห็นร่องหน้าอก
โอ้ย
อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เสื้อนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าใส่สบายมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ
เออ
เอวลอยนิดๆนะคะ ก็สำหรับสาวคนไหนนะคะ
อืม
อยากจะแบบสบายๆก็ใส่กางเกงขาสั้นนะคะแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เดินนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงนิดๆนะคะ แล้วก็กระเป๋าจิ๊บๆรับรองเก๋ไก๋แน่นอนค่ะ
เชิบเชิบกันไปและสยิวเกี้ยวมากพูดได้คำเดียวว่าสอสยิวเกี้ยวนั้น ผ่านครับ
เสื้อผ้าเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก
แสดงว่าตัวเองต้องเป็นคนชอบช้อปปิ้งป่ะผู้หญิงทั่วไป
คือก็ส่วนหนึ่งค่ะ ก็แต่ก่อนก็เคยเปิดร้านเสื้อผ้าที่เมเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า
อืม
เสื้อผ้าที่เรารับมาหรือว่าเสื้อผ้าที่เราตัดเองเงี้ยมันก็ต้องเป็นของเราตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูแบบเยอะๆนี่คือโละไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ใหม่
ใช่ไหม โห อืมนี่คือครึ่งนึงแล้วนะ
ๆใช่ค่ะ
ที่เหลือนี่ก็รอให้ปีใหม่
ยังไม่รวมที่อยู่ในถุงดำแล้วก็ยังไม่รวมที่อยู่ในกล่องอีก เยอะมากค่ะ
มันน่าลื้อจริงๆเลยคุณผู้ชมค่ะ แต่ก่อนที่จะไปลื้อนี่ปีใหม่ขอให้น้องบิวผ่านไปเลยก่อนแล้วกันนะคะผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอลื้อนะอยากรู้ว่า
ไอ้ยะนี่มันสอสกปรกไม่ใช่เหรอครับ ทำไมมาดูสอสอโถเอ้ยนึกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ห้องน้ำผมก็เดินตามหาอยู่นะฮะแต่ว่าในห้องน้ำของบิวเนี่ยเขาบอกว่าสำคัญมากใช่ไหมบิว
ใช่แล้วค่ะ
บิวบอกว่าบิวชอบอยู่ในห้องน้ำมากกว่าอยู่ห้องนอนนะฮะทำไม
ใช่แล้วดูอย่าสมมติมุมนี้
อ่า
ไม่ว่าจะไดผมหนีบผมแต่งหน้าทุกอย่าง
โอ้โห
บิวทำในห้องน้ำหมดเลย
คุณเอาของสามสิ่งมารวมกันได้ยังไงครับคุณบิวแต่ที่แน่ๆเขาว่าสกปรกนะครับคุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ห้องน้ำนี่ดีหมดทุกอย่างครับเว้นอยู่อย่างเดียวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือเราจะมาโอ้โหบาดทะยักจะกินกูไหมเนี่ย โอ้โหแบคทีเรียโอ้โห
ไม่หรอก
บิวบิวอย่าจับ โทษนะฮะ อันตรงนี้นะครับเป็นแหล่งสะสมของเชื้อรามันเริ่มมาแล้วนะฮะจะเป็นจุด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 นำนี่นะฮะแล้วก็
มันก็แบบนะคือชีวิตชีวิตพริตตี้ทุกคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร่งรีบใช่ไหมคะในการอาบ่น้ำเพราะฉะนั้น
ไอ้ยา ครับ ใช จ้า
มันสะอาดได้ขนาดนี้ก็โอเคละคือผ้าม่านผ้าม่านมันก็
ยอดแล้ว เออ
บางทีเราก็ไม่ละเอียดถึงขนาดมานั่งขัดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเพราะว่าทุกคนมีการทำงานเร่งรีบคงไม่กระเด็นไกลขนาดนั้นมั้งคะ
อืม มีคราบด้วยอ่ะ ไอ้คงไม่กระเด็นไกลขนาดนั้นมั้งคะ แต่ของแมนนะไม่แน่นะครับมันต้องโยกหลบนะฮะโทษครับต้อง
<laughs> เป็นแมทริกกันเลยทีเดียว
เออโยกหลบนะครับแต่สอสุกปรกครับคุณผู้ชมครับผ่านครับ
และแล้วตอนนี้นะคะห้าสอของเราทั้งคู่ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วของพี่แมนเป็นไงบ้างอะผ่านหมดปะ
ครับ สนุกนะก็ดีแต่ว่าช่วงหน้าผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้แค่ห้าสอเป็นการ example
อือหือ
นะฮะเป็นการเรียกน้ำย้อยออกมา
น้ำย่อย
น้ำน้ำย่อย
พิธีกรกูไม่เอาเลยแขกรับเชิญกูช่วยแก้ด้วยวันนี้
ใช่แล้วค่ะอ่ะแล้วในช่วงหน้านะคะเราจะรู้จักเธอคนนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม
นะฮะ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับว่าช่วงนี้แค่ sample เฉยๆครับช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกล้วงล้วงแคะแกะเกาเกาเกากับช่วงทอล์กกับเธอ
ถลอกปอกเปิกแน่นอนค่ะ ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตอนนี้โสดค่ะ
ผู้ชายแบบไหนที่เห็นแล้วรู้สึกมันเขี้ยวที่สุดเลย
เฮ้ย
เดินว้ายกางเกงเฮ้ย